สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้สิมาเป็นกำลังใจให้อ้ายโตโน่ เพิ่นลอยน้ำมาแต่จังหวัดนครพนม เริ่มจากอยู่ลานพญานาค ลอยข้ามมาหาดบ้านนาเมือง แล้วก็ลอยลงมาพะทาดเมืองเก่า มาขึ้นอยู่พะทาดเมืองเก่าเลยพี่น้อง มาเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้อ้ายโตโน่เด้อ ขอให้เพิ่นลอยข้ามมาด้วยความปลอดภัยเด้อ
ป้า ท่านผู้ชม บรรยากาศเป็นตาครึกครื้นขนาดพี่น้องเอ้ย คนหลายหลายมารอท่าฮับอ้ายโตโน่มา
เด้ พี่น้อง อ้ายโตโน่เพิ่นลงมาแล้ว มีเฮือน้อยเฮือใหญ่เด้ ผู้สาวเพิ่นก็มาฮอดเด้ เพิ่นปลอดภัยแล้วได้พี่น้อง เพิ่นมาฮอดพะทาดเมืองเก่าแล้วพี่น้อง อ้ายโตโน่ลอยข้ามมาแล้ว ลอยข้ามมาแต่จังหวัดนครพนมไปหาดนาเมือง ใกล้สิฮอดธาตุเมืองเก่า ใกล้สิขึ้นเทียบท่าธาตุเมืองเก่าแล้วพี่น้อง
คนดังมาอีก คนดังมาอีก ขาว ขาวหาเด้ เด้ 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 เสื้อขาวหา ขาวเลย คนดัง ผู้สาว
แม่มา
ใกล้สิฮอดแล้ว โตโน่สู้ๆ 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 โตโน่สู้ๆ
มีเก้ามันตาย
หาเอื้อยนะคะ เอื้อยนิชาค่ะ พายกระเป๋า
ไอ้เอาเด้อ เอามาไอ้ได้ ไอ้เอ้ย เขาซุกตกตกนั่นได้
ฮอดเช้าเนี่ย นิชาก็มา โตโน่ก็สิฮอดแล้วพี่น้อง โตโน่สู้ๆ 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 โอ้ย ใกล้สิฮอดแล้ว สู้ๆ สู้ๆ โตโน่สู้ๆ โอ้ย ตื่นเต้นเลยพี่น้อง โตโน่สู้ๆ โตโน่สู้ๆ โตโน่สู้ อ้ายโตโน่สู้ๆ อ้ายโตโน่สู้ๆ สีแดง สีแดง เต้าแดง อ้ายโตโน่สู้ๆ อ้ายโตโน่สู้ๆ ปลอดภัยแล้วพี่น้อง อ้ายโตโน่ฮอดแล้ว อ้ายโตโน่สู้ๆ อ้ายโตโน่สู้ๆ อ้ายโตโน่ อ้ายโตโน่สู้ๆ เย้ อ้ายโตโน่ฮอดแล้วพี่น้อง อ้ายโตโน่สู้ๆ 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 อ้ายโตโน่ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อ้ายโตโน่ปลอดภัยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง อ้ายโตโน่ขึ้นฝั่งแล้ว อ้ายโตโน่เก่งหลาย อ้ายโตโน่สู้ๆ
จักสิละตำรวจ
โตโน่หล่อๆ เลยพี่น้อง สู้ๆ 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 มาแล้วพี่น้อง
ປອດໄພແລ້ວพี่น้อง ພາບບັນยากาศครั้งที่ 2 พี่น้อง รอคอยอ้ายบ่าวโตโน่มาบัดนี้
ເປັນໄດ້ລະມານີ້
พี่น้อง คนหลายกะด้อกะเดี้ยพี่น้อง
ທີມງານປ້ອງກັນໃຫ້ ຂໍຄວາມຮ່ວມມືນຳທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ຂຶ້ນໄປເທິງທາດເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິມີພິທີ.
ເກົາຫຼີ ໂກເຣຍ.
ພິທີທາງດ້ານສາສະໜາ ເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າ.
ເຊີນຄະນະນຳຂອງແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ຂໍເຊີນ. ດຽວສະແຕນບາຍຖ່າຍຮູບ. ໂດຍຄະນະນຳແຂວງ ແລ້ວກະທາງພະແນກ ທວທ ເນາະ ທີ່ວ່າມາຮ່ວມ. ດຽວສະແຕນບາຍກ່ອນສຳລັບ ໂອເຄ ທຸກຄົນພໍເດີ.
ຮັກເດີ ຮັກຫຼາຍໆເດີ.
ໂອເຄ ທາງເທິງ ບໍ່ແຫຍ່ລົງມາເດີ ທາງເທິງເດີ. ລົບກວນເຈົ້າໜ້າທີ່ກັນທາງເທິງເດີ. ໂອເຄ. ສຳລັບທາງເທິງເດີ ບໍ່ແຫຍ່ລົງມາເດີ ເຮົາຈະຖ່າຍຮູບຢູ່ນີ້ເດີ. ຂໍຈັບມືໜ່ອຍເດີ. ໂອເຄ ກັນກ່ອນ ກັນກ່ອນເດີ ກັນກ່ອນເດີ ທຸກຄົນ ໄປເປັນກຸ່ມເດີ. ດຽວກັນ ທາງອອກ ທາງອອກ ອອກທາງນີ້ ອອກທາງນີ້. ໂອເຄ ອອກທາງນີ້ເດີ. ອີກແປັບໜຶ່ງເດີທຸກຄົນ ບໍ່ຟ້າວແຫຍ່ເຂົ້າມາເດີ ແປັບໜຶ່ງ. ໂດຍ ແປັບດຽວໃຫ້ເພິ່ນລົງມາເພິ່ນກ່ອນ. ໂອເຄ. ມີເວລາຢູ່ນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນເຂົ້າແຖວເປັນລະບຽບດີ. ຂໍແມ່ ໂອເຄ ເອົາຄົນມີສະຕິກເກີເຂົ້າມາກ່ອນ. ດຽວເອົາແຖວອອກກ່ອນ ຂໍຖ່າຍຮູບກ່ອນ.
ທຸກຄົນຖ່າຍຮູບ. ຂໍຄົນມີສະຕິກເກີກ່ອນເດີ້ ຂໍຄົນມີສະຕິກເກີກ່ອນ. ແປັບດຽວ ແປັບດຽວ. ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ. ກ້ອງຫຼັກທາງກາງເດີ້ ໄວໆ. ໂອເຄ ໄດ້ແລ້ວ. ຂອບໃຈທຸກຄົນເດີ້ ເພາະວ່າສຳລັບທ່ານໃດທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ຖ່າຍຮູບເນາະ ຂໍໂທດຫຼາຍໆ ເພາະວ່າ
ບໍ່ທັນຄັບ.
ດຽວຂໍເຄລຍພື້ນທີ່ເດີ້ທຸກຄົນ. ເອົາ ສົ່ງແຮງເຊຍນຳກັນທຸກຄົນ ຂໍສຽງຕົບມືດັງໆໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນແດ່.
ຂອບໃຈທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ຕິດຕາມຊົມຄລິບຊ່ອງສາວນາງ ຂໍຂອບໃຈພີ່ນ້ອງ. ອ້າຍໂຕໂນ່ເພິ່ນເມືອແລ້ວ ເພິ່ນເດີນທາງປອດໄພເດີ້.